สวัสดีครับวันนี้นะครับ เป็นเลิกงามยามดีนะครับ กับ มาลงเรือกับไต่ไม้ บางพระนะครับผมทุกคนเดี๋ยววันนี้จะพาชมผลงานนะครับว่า จะได้ไหมนะครับวันนี้ ไต่วันนี้พาเข้าหมายเด็ดเลยใช่ไหม
เด็ดเลยครับ
หมายเด็ดนะ
ครับผม
ตกหมึกบางพระนะเนี่ยนะ
น่าลงมาฟ้าเลย
นี่ไม่ค่อยมีโอกาสได้เห็นนะครับตกหมึกบางพระนะครับทุกคนครับเดี๋ยววันนี้จะไปทำบรรยากาศให้ดูนะครับ วันนี้ก็เราลงกันสามคนนะพี่บอยคนหนึ่ง <laughs> ปิดหน้ากันแล้ว วันนี้นะครับทีมงานเราก็ สามท่านเหมือนเดิมนะครับผม ผมก็น้าบอยนะครับ พี่บอยพี่
มา
นี่ครั้งแรกกับการตกหมึกบางพระใช่ไหมเนี่ย ครั้งแรกกันนะ
หลายครั้งแล้วพี่แอบมา
อ๋อ วันนี้จัดให้ดูเลยนะเอาขอไซโล ก็ลักษณะการตกนะครับคุณผู้ชม ไต่เขาก็จะลอยลำนะครับลอยเหมือนแบบว่าจากจุดเดิมนะครับจากหัวเนี้ยแล้วก็ ค่อยๆลอยไปเรื่อยใช่ไหมไต่
นะครับ
ลอยไปเรื่อยพอมันสุดสุดตรงโน้นนะครับไต่ก็จะวนเรือขึ้นมาอีกนะครับคุณผู้ชม <laughs> แล้วแล้วเราก็ลอยไปเหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับใครที่จะมาตกนะครับลูกค้าที่จองไว้นะครับก็นั่นแหละ ลอยลำแบบเนี้ยลักษณะจะลอยแบบนี้เลยครับ ก็จะพาเข้าจุดที่มันเคยมีหมึกนะครับคุณผู้ชมถ้าลูกค้าวันไหนมาที่มันไม่มีหมึกก็แล้วแต่ดวงนะคุณผู้ชมครับ นะใช่ไหมพี่
จริงครับ
<laughs>
ที่ผมเจอ
โอเคนะครับนี่ตอนนี้เราก็ได้นะ
ดำแล้ว
โอ้น้ำดำหมดแล้วนะครับ
เออจำไม่หมดจำไม่ว่า
ไม่เป็นไร อ่ะนะครับคุณผู้ชมตอนนี้เรา
นี่ไงขาดจริงๆนะ
จัดเต็มๆนะครับสองดอกแล้วครับคุณผู้ชม นี่บอกเทคนิคนะครับ คือเราตีแล้วเราก็ปล่อยลึกๆหน่อยนะครับคุณผู้ชมบางพระนะครับผม สำหรับลูกค้าที่จองเรือไว้เดือนนี้นะครับเนี่ย ปล่อยลึกๆหน่อยนะครับเดี๋ยววิ่งมาจับเองใช่ไหมพี่บอย
ใช่จ้ะ
นี่เกิดปัญหาไหมอยู่คนเดียวเนี่ย
มาครึ่งวันยังไม่ได้ตกเลยเนี่ย
เดี๋ยว
ง่วนอยู่กับสายเนี่ย
นี่เรามีเวลาแค่ครึ่งวันนะครับคุณผู้ชมครับนี่นะ ไต่เป็นไงไต่หมึกเข้าดีนะวันนี้นะ
วันนี้ได้อยู่ครับวันนี้
นะเพิ่งเพิ่งลงนะเนาะ
เพิ่งลง ผ่านไปแค่กี่ทีเองได้ตัวแล้ว
เออ เออ โอเคนะครับคุณผู้ชมสีที่ใช้ก็เป็นสีธรรมชาตินะคุณผู้ชมครับ โอเคเดี๋ยวลุยต่อเลยฮะ คุณผู้ชม
ใครชม
อย่ารอเล่นนะ <laughs> อย่ามาดึงนะอย่ามาดึงนะ มาแล้วมาแล้วยำมาครับผมยำมา ยำมานะครับ
ยก
เขาเรียกหมึกอะไร แพหอยบางพระ
หมึกแพ้หอยบางพระครับผม
คุณผู้ชมเห็นไหมกล้องเห็นไหม กล้องเห็นไหมกล้องเห็นไหม นี่นะไต่ไม้บางพระซิ่งนะครับคุณผู้ชมมาไต่เลย
ทันไหม
เฮ้ยปล่อยสายเลย
เนี่ยดูของพี่
ตกหมึกบางพระพี่ว่าง่ายไหมพี่ ตกหมึกแพ้หอยอะ
ถ้าได้ก็คือง่ายอ่ะ
<laughs> เมื่อกี้เห็นตามเหรอครับ
ตามมาครับ
กำลังเจออยู่นะครับคุณผู้ชม
ใส่แว่น
ผมยังไม่เห็นหมึกนะเห็นเขาบอกเขาเห็นอยู่นะ
สายตาสั้นอย่างนี้
หมึกมันระแวงวะ นี่ไงพี่
เหรอ
เฮ้ยใช่เว้ยใช่เว้ยของจริงของจริงของจริงครับผม มาสายสวยนะครับคุณผู้ชม
โอ้ยร่อนมาเลย
เฮ้ย
ร่อนไหม
อ่ะสอนหน่อยครับ เออโอเค โอ้โหคุณผู้ชมครับนี่นะครับกำลังอย่างนี้เลยปล่อยก่อนนะ เอ้ยนี่คือหมึก แพหอยบางพระนะครับคุณผู้ชม นี่นะ ไต่ไม้บางพระซิ่งนะครับคุณผู้ชมครับนี่เอ้ย
เอาไง
โอเคครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ไต่ย้ายย้ายเรือก่อน เข้าแพ โอเคนะครับ เป็นไงนะพี่เมื่อกี้นะ เป็นไงนะ
ไม่ได้สิ
สองตัว หมาสองเหรอ
สู้สู้
<laughs> โอเคเดี๋ยว ตอนนี้เราอยู่กันบางพระนะครับผม นายบอยเป็นไงบ้าง
เริ่มจะได้เสียวแล้วครับ
<laughs> เริ่มได้เสียวแล้วนะนี่อันนี้ไต่ไม้เรานะครับไต่ไม้บางพระนะครับคุณผู้ชม
โอ้ตัวน้อยเหรอ
นะ
ตัวเล็กเหรอพี่มันมีตัวเล็ก
เดี๋ยวเรามาดูหมึกบางพระกัน
เฮ้ย
ใช่เหรอ
จับไม่โดน
แต่ล้อหลอก
เออ
แต่ล้อหลอกเก่ง เอาดีพี่มันล้างพื้นมาหรือเปล่า
ใช่หรือเปล่า
มันล้างพื้นมาหรือเปล่า
นาบอยหลอกหลอกกล้องไงมั้งคุณผู้ชมครับ
เอ้ยอ๋อมีเสียงด้วยเนี่ยไซส์ดี
โอ้โห ไม่ไม่หลอกหวานไปหน่อยหลอกผมหวานไปหน่อย
อ๋อ
<laughs> นี่
เออเดี๋ยวดอนนะ
อ่านะครับไซส์เล็กไซส์ใหญ่ผมนับหมดนะครับคุณผู้ชมตอนนี้นะครับ
เล็กใหญ่นับหนึ่ง
แพหอยบางพระเจอกระดองไปหนึ่งดอกโอ้โหคุณผู้ชม
ไอ้ดอกน้อย ดอกน้อย
นี่นะ
ดอกน้อยเข้ามา
นี่นะ นี่ นะน่ารักนะคุณผู้ชมเห็นไหม กระดองนะครับคุณผู้ชมนี่น้องเกาะมาเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
น่ารัก
บักอึกระดองน้อย
<laughs> นี่นะกระดอง <laughs> กระดองนะครับผมต้องเรียกให้ถูกๆนะครับ เอา
มืดเลยทีนี้
ไหนวันนี้พาเข้าหมายเด็ดเลยนะ
เห็นเลยพี่
โอ้โหคุณผู้ชมไป
หมายไม้ตายผมละ
ชมบรรยากาศกันคุณผู้ชมนะ นะดูการดึงนะครับนี่ครับ นะผมขอลอกหวานหน่อยช่วงนี้นะครับฟังเสียงลอกกันหน่อยนะครับ นี่หมึกหอมหมึกหอมไซส์นี้ก็นับหมดนะครับคุณผู้ชม นะนี่นะ
ยกเหรอ
หมึกหอมนะ ผมนับหมดนะ
อ่าเล็กใหญ่
ไม่เกี่ยวนะนับหมดนะ
นับนับหมดครับเล็กใหญ่นับหนึ่ง
<laughs> โอเค
รับทำไม
โอเคครับอ่ะไปไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยแต้มไหมเนี่ย
โอ้โหอย่านับเลยพี่ เดี๋ยวหาว่าขิงอันนี้
สุดยอดเลยว่ะ อยู่นู้นเหรอ
<laughs> อยู่ทั่วเลยบ้างเนาะ
เออเดี๋ยวผมวนไว้ใหม่ตีใหม่
เออ โอเคนะครับคุณผู้ชมนี่เมื่อกี้เพิ่งกดกล้องดับเลยติดแล้วครับคุณผู้ชม นะ
มาดูดิฮาเลยนะ
อืม แต่ก่อนเรียกกำหอยเนี่ยกำหอยถึงมีงานดังอ่ะเนี่ย
ยำหอย
เออพอมารู้ความจริงก็คือมันคือแพหอยคุณผู้ชม นี่นะ
เอามาเอาเอาไม่เอา
นู่นนู่นนู่นเห็นไหมคุณผู้ชม
เดี๋ยวพี่ก็ตามมาอย่างเงี้ย
นี่เรียบร้อยเรียบร้อยครับผมใส่ไหมนะครับนี่น้ำพุ่งกระจายเลยเป็นไงคุณผู้ชม
ไปดีด้วยครับผม
เอ๊ะเป็นไง โอ้โหสุดยอดนะครับเอา
อ่า
ลุยลุย
เอาฝนล็อกหมดแล้วพี่บอย
ลุยต่อ
ชิบหายละ
ลุยนะครับลุยนะครับ
สุดท้ายหน้าดำนะพี่บอย
มา
เอาได้ผมได้พูดกล้าพูดแล้ว ก็ที่แล้วไปนะปุ๊บ
มันตกยังไงวะเพิ่งหัดตกได้สองเดือน
แม่งวิ่งตามเรียงเลย หนักจริงคุณผู้ชมหนักจริงตัวนี้อันนี้ดูดิดูดิดูดิ
แล้วตรงนี้เขาใหญ่เยอะ
มา ใจเย็นหน่อยนะครับตัวนี้นะครับใจเย็นหน่อยนะครับหลอกหวานนิดนึงนะครับ หลอกหวานหน่อยนะครับกลัวหลุดนะครับคุณผู้ชม หมึกกำหอยบางพระนะครับ เอ้าเอ้าเลย
ตัวใหญ่ที่ผมเอาไม่ขึ้นอ่ะ
มา
โอ้ โหย
มาขึ้นยังอ่ะ
ยังอ่ะลอกหวานเกิน
ตัวเล็กตัวใหญ่เนี่ย
ใหญ่ใหญ่ตัวนี้ใหญ่
ลอกหวานเกินพี่
ตัวใหญ่ไม่เป็นไรหวานไม่เป็นไรหวานไม่เป็นไร
เฮ้ยสองตัวเหรอกระดองเหรอ
หวานไม่เป็นไรกระดองเลยครับกระดองครับผม
กระดอง
โอ้ยดอกใหญ่ด้วย
หวานไม่เป็นไรครับหวานไม่เป็นไร
ผมเอานะผมเอาไม่ขึ้น
เฮ้ยจะหลุดว่าไหมเตรียมนะ
วัดวัดหน่อยก็ได้นะวัดวัดหน่อยก็ได้นะ
พี่บอยพี่บอยเดี๋ยวไปข้างหลังให้ผม
โอ้ยกระดองครับผมใหญ่
ฝัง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 
เฮ้ยหอม
หอมนี่หอมดองวะ
กระดอง
ดองดองเห็นหน้าแล้ว
ลากไปนู่นเลยลากฝั่งนู้นเลย
อ่ะ โอ้ยกระดองครับคุณผู้ชมเอาตักเลยหลุดเอ้ยสุดยอดให้หอมมาวะ
อุ้ ย ดองดิ
ฮะ
ดองนี่
เดี๋ยวดูดิ ให้ไม้ยกมาดิ โอ้โหไซโลมั้งเนี่ยพี่
ไซโลได้อยู่
โอ้โหย
อ้าวหลุด
จับเลยได้ไหมจับตัวเลย
ไม่กล้าจับ
อืมนี่ครับหมึกบางพระใช่ไหมไม้
ใช่ครับผม
โอ้ยดองครับผมโอ้ยเป็นไงเป็นไง
โอ้ย เฮ้ย
ทำไมจับให้ให้ด้วยดิ
ฮะ
ปล่อยปล่อยโยนเลย โยนโยนไปเลย เอามาเอามาดูหน่อย ตัวนี้ไซส์ไซส์นี้เท่าไหร่
มันโลได้ครับ
โลได้เหรอ
ถึงอยู่
แต่พอใช่ปะ
นี่ครับคุณผู้ชมหมึกหมึกบางพระเอ็งหันหน้ามาหาพี่
ลืมลืม
หันหน้ามาหาผมเนี่ยผมว่าผมจะโดนแล้วนะ
ดีครับ
โอ้โหนี่ครับคุณผู้ชมหมึกบางพระ โอเค ของพี่บอยเหรอ โอเคนะครับกระดองนะครับนี่พี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคู่มันเปล่าคู่มันเปล่า คู่เปล่าวะ
สวน
เฮ้ยพี่บอยพวกใจเย็นนะอย่าหลุด
วัดสวนเลยท้องอย่างงี้กระดอง
เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด
กระดองต้องวัดสวนท้อง
เดี๋ยวหลุดพี่บอยใจเย็น
เฮ้ยต้องวัดสวนต้องวัดสวน
เฮ้ย กลุ่มเปล่าวะ
มานี่กระดองเนี่ย
ดองดองหอม
เฮ้ยหอมหอมใหญ่หอมใหญ่
เฮ้ยหอมใหญ่เว้ย โอ้ยวัดสวนทำไมวะเนี่ย
โอ้ยอยากอย่าสวนพี่ไปเฉยนะ
จะฝังจะฝัง
เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด โอ้โหคุณผู้ชม นี่นะครับตกหมึกบางพระกับไต่ไม้นะครับผม
โอ้
ไต่ไม้ระยองครับผม
โหย เฮ้ยสอง
ไม้บางพระ
สองแต้มก็
ไม้บางพระไม้บางพระนี่นะจำชื่อไว้
โอ้ย
นี่นะ
นี่
สองดอกติดนะครับคุณผู้ชม
สองแต้มชนะขาดเลย
<laughs> โอ้โห โอเค
โอ้ยไหมโทษไหม
ไปเลยพี่ไปเลย
อ่ะ นี่เฮ้ยเลอะเรือเลอะมาเลยนะเฮ้ย
เลยไปเลยไปเลย
โอ้ย
<laughs> โอเคนะครับผมโอเคนะครับโอเคนะครับรู้เรื่องนะครับ
เดี๋ยววนให้ใหม่พี่เดี๋ยววนให้ใหม่เลย
มาไม่เป็นไรเลยพี่
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อะไรที่ที่กอมาเนี่ยคืออะไร
เอาหมึก
หมึกเหรอ
หมึก
โอ้โหคุณผู้ชมครับมาอีกแล้ว หลังจากเงียบๆนะครับเนี่ยครับ จับมาเลยหนึ่งหนวดนะครับคุณผู้ชมครับ
ตักไหม
ยกตัก
อ่ะนี่ยังไง
ไปดีอยู่แล้ว
เข้า
คุณผู้ชม
เข้าปากเลย
นี่นะหมึกบางพระในไซส์ใหญ่ขนาดนี้เนาะ
มือผมโอ้ย
<laughs> โอเคครับอ่ะ
โดนยิง
เดี๋ยวพี่กระป๋องกระป๋องข้างหลังกระป๋องหลังพี่เนี่ยเนี่ยข้างพี่เนี่ย
เดี๋ยว เปิด
อ๋อ
เอา
น้ำเลย
เดี๋ยวดูก่อนตรงไหนดูดิดูดึงดิ
โอ้
นี่ใหญ่แน่ใหญ่แน่
ไหนเนี่ยเนี่ย
มาคุณผู้ชมมานะ
ดองดองเปล่า
ใหญ่แน่ตอนนี้ใหญ่แน่แล้ว
เฮ้ยหอมหอมหอม
เฮ้ยสองตัวเปล่าวะน่ะ เหมือนสองตัวนะ <laughs> บอกแล้วมันอยู่ใกล้แพ ตีไปใกล้แพเลย
เอาป่ะพี่
นี่ไงมันต้องมีไซส์อย่างงี้แหละใกล้แพอ่ะ นี่ครับคุณผู้ชมบางพระนะครับผมระวังนะระวังนะ ใจเย็นใจเย็นเสียดายเสียดาย มันสู้ก่อน พี่บอยยกยกคันขึ้นหน่อยพี่ขอบคุณมากครับ <laughs> เอ้ยไงเอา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 มาดูดิ มายกหน่อยดิ นี่นะครับหมึกใกล้แพมันจะเป็นอย่างนี้นะครับคุณผู้ชม นะให้น้องไม้ยกมาให้ดูนะครับ เฮ้ยสวยขึ้นนะไซส์สวยขึ้นนะ
แล้ว
อ่าโอเคใส่เลยเดี๋ยวดูตัวคู่กันนี้ มันอยู่ที่แพมันอยู่ที่แพหมึกตอนเนี้ย
ทันทันไม่ตรงทันแล้ว
ไม่พันไม่พัน นี่น้ำกำลังสวยนะครับ อยู่ที่แพไหมอย่าเพิ่งไปนะ
ทันวะถ่ายทันวะ
ทันไหมเนี่ยสามตัวเมื่อกี้
หัน
หรอแบตไม่หมดเลย
ไม่หมดหรอกอย่างเงี้ย
น้ำเรือรอก่อน ไปในปากไปในคอสุกเยอะ
เชือกอีกแล้วข้างล่างอะ <coughs> ระวังนะ
อ้าวเหรอเชื่ออีกแล้วอ่ะ
นี่ไง พลาดไปเนี่ย
โอ้ลมพัดเร็วไม่ไหว
ให้มาใหญ่สักไหม
เฮ้ย
แต่ก็สวยแหละดาตัวเนี้ย
สายสวยอยู่นะ
มาครับคุณผู้ชมโอ้ยสายดีสายดี
นอนแล้วล่ะพี่
มาอีกแล้วคุณผู้ชม
หรือเปล่าเอาเอาลงไว้ก่อน
ดีใช้ดีใช้ดี
เอาลงไว้ก่อนเดี๋ยวเพิ่งขึ้นมานะ
เอ้ยดีเปล่าวะ
อีสวยนู่นสวยเลย
ดี <laughs> ติดเดียวช้อนก่อนพี่
นั่นน่ะ
เอา
นั่นน่ะโหใหญ่ใหญ่ใหญ่
โอเค ใส่เบอร์เริ่มเลย
ไอ้ต้องไปช้อนหน่อยโอ้โหสวยแล้ว
โอ้โห นี่ครับคุณผู้ชมนะ
ใช้ดีอยู่
นี่ห่างหายไปประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้อยู่เนาะ
ครึ่งชั่วโมงได้อยู่ครับ
เอออ่ะนี่ครับสายสวยสายสวย
สวยอยู่
เอ๊ะไต่ไม้บางพระซิ่งนะครับตกหมึกแพกำหอยนะครับผมบางพระ กับน้าบอยครับทริปนี้
ยังไม่มีแต้มเลย
ขึ้นแล้ว
โอเคครับในอันนี้ระเบิดอีกแล้ว
ทำไมอะ
น้าบอยนะครับ
พี่กลางแม่พี่บอยกลางแม่
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
น้าบอยก็มาให้ไต่ไม้สอนนะครับวันนี้นะครับ
มาให้กำลังใจครับ
เอา
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวัดแล้วไม่ต้องวัดแล้วพี่ค่อยๆดึงค่อยๆดึงนะค่อยๆดึงนะ
ออกออกโอ้โหออกยาว
ค่อยๆดึงนะ
โอ้โห
ค่อยๆดึงค่อยๆดึงค่อยๆดึง
นู่นน่ะ มาแล้ว
ดึงไงขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
มาเฮ้ย
เฮ้ยกระดองกระดองยิงด้วยเว้ย
โอ้ย
เฮ้ย
คู่มันคู่มันอ้า
เฮ้ยหอมหอมพี่เห็นปีกแล้วหอม
อุ้ย
หอมไซโล
โอ้ยแค่
หอมไซโลหอมไซโล
อ้วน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 
หอมไซโล
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยโหลเปล่าวะ
อุ้ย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 
โหลวะไม่โหลหรอก
ไม่ถึงไม่ถึงแล้ว
ข้าว
รอเล่นสองโล
เออ ใหญ่เลยเนี่ยโอ้โหเบลเลอร์เลยเนี่ยเบลเลอร์เลยอะ
ข้าวหกขีด ข้าวขีดมีแน่ข้าวขีดมีแน่
หรอ
ใหญ่เบลเลอร์เลยอะหอมอะไซโลเลยพี่
เฮ้ยข้าวขีดมีแน่
อุ้ย
โหล
แค่
ผมว่าโลอะ
อย่าแช่น้ำมาถึง
จะคิดโอ้ยใจเย็นนะใจเย็นนะ
พี่บอยปัดตั้งขึ้นเลยพี่บอยปัดตั้งขึ้นเลยปัดแล้วนะ
ใจเย็นนะไม่ต้องกระชากพี่พี่ไปกระชากไปรอบแล้ว
พี่บอย พี่หายก็
โอ้
โอ้โห
อุ้ยควันดำควันดำ
คนดำคนดำคนดำ
เฮ้ยมีอีกปะวะ
อุ้ย
คู่ปะวะ
ปัดไม่ขึ้นเลยนะพี่
ใจเย็นนะพี่ใจเย็นนะให้มันสู้กันนะ
เออมันพี่เปิดหวานใช่พี่เปิดหวานให้มัน
หวานไป
โอ้โห
หมดหมด เดี๋ยวกลัวมันขาด
ดูครับดูครับคุณผู้ชมดูครับนี่นะนี่นะคนตกนะครับ
ต้นๆนะครับ
บางพระนะครับบางพระเอาตัก
ช้อนเลยช้อนเลยช้อนเลย
เฮ้ยพุ่งหาเราด้วยเว้ย
ไม่เห็น
มาขอช็อตหนึ่งพุ่งหาเราด้วยเว้ย ขอหมึกมาเลยมา ขอหมึกมึงมาพุ่งมาเลย
ไม่
โอ้ย
ดำ
พุ่งมาเลยขอหมึกพุ่ง
แค่น้องรอแล้วรอแล้ว
พุ่งมาเลย เอ้ยยังไงเป็นไง
ไปไปดิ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  อุ้ยใส่ดิ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่โอ้โห
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
เฮ้ย
ไอ้หกขีดว่ะ
ขนาดนี้เลยเหรอ
ขีดมีแน่
หกขีดว่ะอย่างเงี้ย
โอ้ยเกือบโลมั้งเนี่ย
ได้กับโลพี่เนี่ยโอ
เจ็ดเลยตัว
เฮ้ยหกขีดหกขีดเคยได้อยู่อย่างเงี้ย
้ย
เนี่ย
อ่าหกขีดจะขีดแล้ว
โอ้
พี่วายเป็นไงบ้างพี่
ก็ธรรมดาพี่ไม่ไม่อะไรมากหรอกธรรมดาตัว
ปลดล็อกนะ
โอ้โหสามตัว
สามแล้วนะสาม
สามตัวสองสองโลเลยนี่สามตัว
size big big เลยนะ โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันอยู่ที่เดิมเลยพี่เนาะ
ถ่ายรูปสวยๆให้
ได้ได้พี่
โอ้โห
ภรรยาดูสักรูป
วางโทรศัพท์ลงนะพี่ แม่งดึงปึ๊ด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 เลยอ่ะโอ้โหคุณผู้ชมครับ
เออมันดึง
วิ่งออกยาวเลย
ตกหมึกกับไต่ไม้บางพระนะครับขุดให้เจอนะทุกคนนะ
กดให้เจอแล้วคุณจะมัน
ขุดให้เจอ
วางไม้ที่วานหน่อยนะ
พี่พี่วายขอขอมือมือทาบให้ผมสักสักสักได้ไหม
ได้
เอามือทาบอ่ะ โอเค
จัมโบ้ดีนะ
สวยสวยอันนี้อันนี้อะไรเนี่ยเฮ้ย
หอม
ฮะ
เป็นของว่าดองอ่ะ
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
ไอ้ดองมันจะดื้อๆนะ
อะไรวะเนี่ยเฮ้ย
ตื้อป่ะพี่ถ้าตื้อได้ดองแล้วล่ะ
กระดองเลยเนี่ย
ดื้อเหรอ
เฮ้ยอะไรวะเฮ้ย
เฮ้ยแต่มันออกนะดูดิ
เออเฮ้ย
อย่าอย่าแข็งมากนะทองเดี๋ยว
ไม่แข็งไงโอ้โหเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
หวานไปพี่หวานไปมันไม่หมาน่ะ
โห สัตว์ประหลาด
โอ้โหเฮ้ย
เดี๋ยวดูก่อน ไม่เข้า
นี่ไงไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เข้าพี่ไม่เข้า
ค่อยๆค่อยๆนะ
ค่อยๆค่อยๆนะเฮ้ยมันตัวอะไรวะเฮ้ย
ไอ้เก่าหรือเปล่า
นี่ไงขึ้นแล้วนี่ไงหอมใหญ่อีกแล้วโอ้ย หอมใหญ่อีกแล้วพี่บอยตีไปตรงตรงผมเลยพี่
ฮะ
ตีไปตรงผมเลย
เข้าหลุมนั้นเลย
ตีข้อมไปเลยนะ
ตีคอมไปเลยไม่เป็นไร หอมใหญ่คุณผู้ชมไซโลมั้งเนี่ยกูว่าเฮ้ย โอ้โห เป็นไงตกหมึก กำหอยบางพระ
นี่ตัวนี้
โอ้ยใหญ่ใหญ่
เป็นโลอ่ะ
ใหญ่อะ
เป็นโลแบบเนี้ย
โอ้โห ดูทุกคนดู ดูมันวิ่งดูมันวิ่งดูคนดู
โอ
ดูมันวิ่งดูมัน้วิ่งดูมันวิ่ง
ย
คนดูมันวิ่งนะ
ต้องคู่นี่แล้ววันนี้จะคู่ตัวเมื่อกี้
ดูวิ่งนะดูวิ่งนะ
โอ้ย
โอ้ย
ใหญ่
ใหญ่กว่าเปล่าวะ
ใหญ่จริงใหญ่
เฮ้ยโล ว่าโลอะตอนเนี้ยเฮ้ย
โลแน่โลแน่ด้วยโล
โอ้ยเกิดมาเพิ่งตกหมึกไซโลได้นะ อย่าหลุดนะอย่าหลุดนะเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นมาใจเย็นให้มันหมดแรงก่อนให้มันหมดแรงก่อนให้มันหมดแรงก่อน
ติดเยอะอยู่
ให้มันหมดแรงก่อนให้มันหมดแรงก่อน
ไม่รู้ใครจะหมดแรงกัน
ให้มันให้มันหมดแรงก่อนไหมให้มันหมดแรงก่อนมันติดหนวดเดียวใจเย็นไม่ใจเย็น ให้มันสู้ไปก่อนให้มันสู้ไปก่อน
เฉียงไว้อย่ายกตรงเนาะยกตรง
ใช่เขียงไว้เอ๊ะ
ให้มันสู้ไปก่อนให้มันสู้ไปก่อน
ยกตรงมัน หนวดเดียวโอ้ยดึงเหมือนหอก
ดูใหญ่ดิดูสิ
ดึงเหมือนกระดองเลยเนาะ
เอาไหมระวังนะใจเย็นนะมันติดหนวดเดียวนิดเดียวน่ะ เอา เอ้ยเอ้ย
ไม่หยุดไม่หยุด
ให้มันสู้ไปก่อนให้มันสู้ไปก่อน
ดอกนี้แหละดอกนี้
จับเลย เฮ้ย เฮ้ย
โคตรดุ
เฮ้ยถึงโลไหมเนี่ย
ไม่ถึงหรอก
ถึงอยู่ถึง
โลเหรอเนี่ย
ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้หน่อยเดียว
โอ้โห เฮ้ยไม้ไม้เดี๋ยวแป๊บนึงจะเพิ่มขึ้นนะ
เออฮะ
โอ้โห
ยังไม่ดันยังไม่ดัน
พี่บอยครับ ไอ้ไม้นะมาไม้ถึงเอามานี่เลย
แต่เขาเรียกดันลงนี่ระวังระวัง
เอามานี่เลยนี่เลย ตับไว้ ตรงๆหน่อยนะ
อ่ะโอเค
โอ้โหคุณผู้ชมครับ โอเค
อ้วนบับเลยอ่ะ
คุณผู้ชมดูนะดูหมึกบางพระนะครับนี่ครับ คือมันใหญ่จริงครับคุณผู้ชมเนี่ยเห็นไหม
โว้
โอ้
นี่มันใหญ่จริงนะเนี่ยดูหน้าผมดิ
ใส่ไหม
โอ้มีโลอะตอนนี้เนาะ
โอ้
ใช่มีมีถึงไม่ถึง
โอ้โหคุณผู้ชม
นี่เหรอ
ใหญ่จริงๆเลยนะ โอ้โห
อมน้ำ
เอาดูใหม่ดูใหม่ โอ้โห คุณผู้ชมครับนี่นะ
วิ่งออกดีจริงๆเนาะ
วิ่งแบบโอ้โหเยี่ยวใส่ผมอีก เอาโอเคลุยลุยต่อครับผม
เอ๊ะผม เอ้ย
เอ้ยเอาถอยอีกหน่อยขออีกหน่อย
น้ำเต็มท้องเลยต้องหยิบ
โอเคครับ นี่ครับทีมงานเรานะครับไต่ไม้บางพระซิ่งนะผมคุณผู้ชม โอเค เฮ้ยมันเว้ย ติดอยู่แล้วอย่างเงี้ยติดอยู่แล้วค่อยๆนะครับค่อยๆนะครับ
เต็มเลย
ค่อยๆนะครับ
ใหญ่ไม่ใหญ่ครับ
มาแล้วครับพี่บอยมาแล้วนะครับ
ตัวน้อยเหรอ
ใหญ่ใหญ่ไหมครับ
เปิดแล้ว
เอาเดี๋ยวน้อง
พี่บอยเปิดเกมมานะ เอ๊ะกระชากอย่างเลี้ยงเลยพี่
น้อยได้อยู่พอได้
โอ้โหมาแล้วนะพวกนี่ครับตกตกหมึกกอมกำหอยบางแพะนะครับผม
บางพระครับ
บางพระบางพระ
มีบางแพะด้วย
นี่นะดูไซส์มาดูไซส์กันนะครับคุณผู้ชม
เดี๋ยวมาพี่
บาปามาแล้วไซส์สวยแหละตัวเนี้ยดูแล้วอะ ไซส์สวยเลยตัวเนี้ย
หรือตาเราไม่ดี เออจริงว่ะไหม
อะไรนะ
ตัวเดียว
นี่มาแล้วคุณผู้ชมเห็นไหม เห็นหมึกไหม
ดี
แล้ว
ไซส์ดีไซส์ดี
สวยสวยสวย
ไซส์ดีไซส์สวยนะครับไซส์สวยนะครับคุณผู้ชม อาตาก แต่มันดึงเหมือนแบบ มาหือมานะพี่
อืม เออ เปิดเบรกอันนี้ด้วย
<laughs> นี่ครับอ่ะขึ้นมาดูหน่อย นี่ครับแบบหมึกหมึกกำหอยบางพระนะคุณผู้ชมไซส์สวยๆนะครับ
อ๋อไม้ใส่เลยครับโอเคขอบคุณมาก
โอเค
เอาแล้วเลยพี่เห็นน้ำหมึกแล้วพี่ก็
ค่อยไป
โอเคนะครับกับหมึกตกหมึกกำหอยบางพระนะครับคุณผู้ชมวันนี้ก็หอมปากหอมคอนะครับผมวันนี้เราลงก็เก้าโมงเนาะ
อืมแต่เก้าโมงแล้ว
เก้าโมงถึงไหนพี่
เก้าโมงถึง
สบาย
บ่ายโมง
เก้าโมงถึงบ่ายนะครับเก้าโมงสิบโมงเที่ยง ไปสิบเอ็ดโมงเที่ยงบ่ายหนึ่งนะสามชั่วโมงกว่าเองครับคุณผู้ชมครับ น่าจะเกือบสามสี่โลนะครับคุณผู้ชมแล้วไซส์ big ๆทั้งเลยนะ โอเคนะครับใครสนใจเรือนะครับผมไต่ไม้บางพระนะครับผมติดต่อมาที่ผมเลยนะ มีหัวคิวอยู่ <laughs> โอเค เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย
ครับผม
โอเค นะครับสวัสดีนะครับ เดี๋ยวเรามาชมผลงานครับกับไต่ไม้บางพระซิ่งกันนะครับทุกทุกคน นี่ ไต่ไม้นี่ชอบเลี้ยงไอ้ใหญ่ก่อนนะ
อืม
ใช่ไหม
อืม
ให้ดูทีเลี้ยงใหญ่ก่อนนะต้องเลี้ยงเล็กก่อนนะไต่
เล็กๆไม่ใหญ่ๆชอบ
เรียนชอบเรียนใหญ่ก่อน
เลี้ยงเล็กก่อนนะ <laughs>
เอาเรียนเล็กลงมาหาใหญ่เหรอ
เออวันนี้ไอ้กระดองเท่าไหร่สองเนาะ
สองตัว
สองขีด
<laughs> อ่านะครับ
อ๋อเรื่องนี้มาหาใหญ่ใช่ไหม
วันนี้ก็ถือว่ามาเล่นๆนะครับคุณผู้ชมไม่ได้จริงจังเลยนะ
จริงจังซ้อมมือเฉย
อืม พอดีพี่บอยจะมาส่งของแหลมฉบังใช่ไหมล่ะ ก็เลยแวะมาเล่นหน่อยนึงเนาะ
ใช่มีผลงาน
เอออ่ะ
มาทำงานเขาเมียจะได้ไม่ด่า
นี่ครับผมใครอยากมาตกหมึกตกอะไรก็มาได้นะครับนี่ครับนี่ผลงานนะครับนี่ครับ ช่วงเช้าสองสามชั่วโมงครับคุณผู้ชมนะ
อืม
นี่สามชั่วโมงนะครับผม
อืม
เดินนี้ไป
กระดองให้พี่อะ
อืม เอาไปเลย
จริงเหรอไม่กินอ่ะ
ไม่กินนะผมอะเอาไปก็ให้คนข้างบ้านนะ
นี่เหรอเออดีดีดีเอาไปย่าง
อืม นี่ครับผม นี่ยังไง ดูไซส์นะครับ
ผมผู้หญิงแบบว่าตัวเล็กโดดโดดโดดถีบป่าวะ
อืม อืมอันนี้ไว้นี่ก่อนแล้วกัน นี่ครับผม
ยังวิบวับอยู่เลย
คนดูไซส์
โอ้เฮ้ยมันมีอย่างนี้สองสามตัวนะเนี่ยเนี่ยสองตัวนะ
ใช่ใช่
นี่
นี่
หากันไหม
ไซส์ big นะครับคุณผู้ชม
ตัวเท่าขวด นี่ไง
นี่
เออเนี่ยตัวทองเนี่ย
เหรอ
ใหญ่กว่าพี่นี่
อืมใช่ไปลองตัวนี้
โอ้โห้
โอ ย
นะใหญ่กว่าหน่อยนึง แต่แบบโอ้โหสองตัว
อืม นี่ครับ
สองตัวโลกว่า
อือหือ ยังไม่ตายก่อน
เปล่ามันดูดมือเฉย
นี่ผลงาน
โอ้โหกี่ตัวเนี่ย
อืมนี่พี่ทองพี่บอยไหมมันจะแข็งแข็งอย่างนี้เลย
ใช่ใช่ อ่าอ่าใช่อ๋อดี
ไม่ใช่น้ำ
นี่แจ๋วเลย
เอา
ใช่
นี่ครับ
ยังยัง
ตกหมึกบางพระนะครับผมคุณผู้ชม
จะเอ๋
คนละคนละคนละสี่ร้อยครับแปดแปดร้อยนะครับลงเรือสองคนนะ
เฮ้ยเยอะเหมือนกันหลายโลเนี่ย
นะเดี๋ยว
เอาดูนะ
หนึ่งสองสามน่าจะมีเกือบสี่อ่ะ
เกือบสี่โลอ่ะ
น่าจะสี่โล
เดี๋ยวขออีกเดือนหนึ่งเดี๋ยวราคาขึ้นหน่อยนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวขอเพิ่มราคาหน่อยเพราะว่า
ปีหน้าค่อยว่ากัน
เออเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวขึ้นเดือนสองเดือนก็ขึ้นแล้วเดือนหน้าเนี่ย
เพราะไม่หมึกมีอยู่สองเดือนพี่
<laughs> เออนี่ครับตกหมึกบางพระนะครับ <laughs> ไม่ใช่สมัยศาสตร์นะ
นี่
<laughs> บางพระบางพระโอเค
อย่างนี้ป่ะ อย่างนี้เลยป่ะ
อ๋อ
โอเค